กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อมื้อนี้ อาจารย์สมหวังก็ได้มาหาปู่ไล่ ปู่ไล่เป็นกับฝันดีนิมิตดี มื้อนี้อาจารย์ก็สิให้ปู่ไล่ ยกพระเสี่ยงทาย มื้อวันที่ งวดวันที่16เด้อพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคน ก็ตามผมมาเด้อครับตอนนี้ปู่ไล่เพิ่นก็ได้เตรียมตัวแล้วโอ้หวัดดีพ่อนวลเป็นไงเนาะฝันดีบ่เนาะ
ฝันดีอยู่ครับ
หวัดดีโอ้พ่อนวลก็ฝันดีเด้อครับบัดนี้ ครับสวัสดีครับปู่ไล่โอ้เป็นจังไดเนาะคือวันพระวันเจ้าคือได้ยินแต่ว่าฝันคักฝันเนียแท้
วันดีวันดีวันดี วันดีโย
เอา
วัน
ฝากบุญฝากกุศลถึงชาวโลกเข้าสู่คนเด้อ
สุขสุขคนเศร้าโลกสุขคน ผู้ไล่ก็ได้เมื่อวันศีลนั่นละ
ครับ
ได้เป็นโตแล้วละ
ครับผม
มันลอยมา แมนมาแมนกับพิจารณา มันลอยมากอ่ะ617กับ9091ตอนนี้ละ
ครับ
ได้มากก็ได้ไม่เลข3โต617
ลอยมาเลยเตี้ยปูไล่
ลอยมา 617ลอยมาเลยกับ9190
ครับ617กับ9190นะเตี้ย
เท่านั้นละได้
ลอยมาเลยเตี้ย
ลอยมาเลย
เอาโอ้ได้ฝันได้นิมิตจังได้ฝากความฝันให้พ่อพี่น้องเฮาเด้อ
นี่ฝันกะมันลอยมาเลยแม่เลขคือคล้ายๆนาฬิกาคอมพิวเตอร์นี่ ลอยมา617กับนี่ละ20ก็มีโย20ฝันว่า ขี่จักรยานเนี่ยไหนมันเป็น20รถ
อืม
วันนี้ก็จักรยาน
ครับ
คันบักไงสักคืนกับฝันไปน้องวาพุ่นละ
ครับ
ไปขี่รถสกายแล็บ ใกล้ๆรถเนี่ยมันมีสองล้อป่ะนี่เอามันขี่บ่ได้ดอกรถจังสิ
ครับ ครับ
สองล้อจังไหนสิไปได้ก็ล่มตัวคนหลายๆนั่นน่ะคนขึ้นเบิดนี่
ครับผม
มันมีจักรคือล้อจักรยานแหมแต่ว่ารถเป็นรถอันคล้ายๆสามล้อเขาขายของแหม
ครับผม
ขึ้นไปก็งวยตึ้มมันตัวคนอะไร
ครับ
เอาไปมามันซ่อมบ่ได้เลยบ่ได้ขี่
อืม
แต่ว่าผู้ล้อแต่ขี่นี่หลาย มันขึ้นไปก็ล่มรถ
ครับ
เลยซ่อมบ่ได้
อืม
ก็เลยบ่ได้ขี่จักคน แต่ว่า สองล้อแม่นเฮ็ดจังไดก็มาบ่ได้แม่นขี่ก็เลยซ่อมบ่ได้กันขี่
อืม อืม
แม่นขึ้นไปก็สิล่มตึงเพราะว่าคนมันหลาย
ครับ ครับ
เท่านั้นล่ะเมื่อคืนนี่ ก็ฝันได้เท่านี้แล้วเลขงวดนี่ไหม90
อืม
91 20
ครับ
617นี่แหละร้อยมา617นี่บ่ได้ตีง่ายดอก
ลอยมา617เลยเหรอติ
617
ครับโอ้ลอยมา617
เท่านี้ละ 617
ครับ
คือเบิ้ง พิจารณาเบิ้งตัวมันได้อย่างสั้น617อันปล่อยไปงวดก้อนก็70กับ46
ครับผม
642 612เท่านั้นละ
ครับผม
งวดได้โดนละ
ครับ งวดต่องวดปูไล่ก็ได้ปล่อย
ต่องวด 6
642แล้วก็
612
612แล้วก็
7 70
70 41
96นี่วะ
79ครับผม
อันนั้นไม่ได้เลขตีดอกอันร้อยมากกับร้อยมากกับ642กับ612
อืม ครับ อืม ตัวร้อยมากนี่คือคักเหรอที่
ร้อยมาปานนาฬิกาคอมพิวเตอร์น่ะ
ครับ
แต่เท่านี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ได้
ครับ
เบิ่งบ่หลายตัวดอกมักตัวใดก็ซื้อเบิ่ง มันเข้ากับตัวใดก็ได้617ละ
เอาปูไล่นี่เด้อปูไล่ยก เบิ่งเนี่ยเด้อยกไก่ FC เฮาเบิ่งเนี่ยลูกๆหลานๆชาวโลกสุขุสุคนเนี่ย เออ
เนี่ยอีกแล้ว
เออเอา ปูไล่
เอา90อยู่ไสล่ะวันนี้บ่
ครับ
โอ้ ตอนนี้ละ มีเท่านี้ละเลขก็ได้
เอานี่เด้อนี่เด้อเลขปูไล่เด้อพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคน เพิ่นฝัน อันนี้ลอยมา
เอา
ลอยมาตัวแดงๆคือตัวเด่นของปูไล่นะครับเด้อ617
ครับ
แล้วก็มี9190ครับ
เอาศูนย์
แล้วก็20แล้วก็69ครับพ่อพี่น้องฝากพ่อพี่น้องไว้เด้อครับเด้อบัดนี้ครับ
มีเท่านี้
นะครับจังใดก็ฝากบุญฝากกุศล
ตอนนี้มีเท่านี้
เอาผู้ไล่ฝากบุญให้กับพ่อพี่น้องเฮาเด้อในนิมิตในความฝันน่ะ
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
ขอให้โชคดี
นิมิตก็ดีโย ขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย ซื้อเบิ้งตัวใดมักก็จังซื้อเบิ้งเป็นวิทยาทาน ว่าโอ้ตัวนี้คืออยู่เด้อซื้อน้ำเหล้าเรามากันนะฮานแมน พอได้กินได้ทานให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย เงินไหลน่องทองไหลมาทุกคนเด้ออายุมันขวัญยืนทุกคน พี่น้องก็ได้เอาสาธุสาธุสาธุ
ครับครับครับสาธุครับสาธุผู้ไล่
สาธุ ใส่มันตรงหนาเลยวะ
ครับ
เอาดีซะ
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุขคนนะครับเด้อ่มื้อนี้
เอาดี นี คือ
ครับ
ยานสมหวังเด้อปู่8ศอกเด้อพ่อพี่น้องก็ได้เพิ่นสิเว้าหยังความฝันของเพิ่นดีๆเด็ดๆกะสารฟังเอาเด้อ
ครับ ครับ
อันวางได้
ฝากบุญฝากกุศลถึงชาวโลกพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อหลังจากที่อาจารย์ได้ไปภาวนาหม่องเก่า คืออยู่เขตแม่น้ำโขง อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายปากชมเมืองเลย ครับงวดที่แล้วครับอาจารย์ก็ไปพุ่นละครับก็แตกทั้งบนทั้งล่าง ครับ ก็ได้มาบวงสรวงปู่8ศอกก็ให้ตัวที่นิมิตได้ครับ ปู่8ศอกเพิ่นก็ให้ หลังจากเขาได้หวยมาแล้วนะครับปู่8ศอกเพิ่นก็งวดที่แล้วเพิ่นก็เอาเนี่ยมาให้เขามาขาย160มันก็ออก16แล้วก็เพิ่นก็เขียนให้106นะครับ นั่นแหละครับอาจารย์ก็ได้ตัดให้เทิงแตกบนแตกล่างงวดที่แล้ว ก็950 9กับ6ก็ตัวเดียวกันนี่ผู้ไล่บอกเพิ่นก็เลยว่ากันซื้อ9คันซื้อ950ก็ต้องซื้อ650นำครับก็มีผู้ถืออยู่ก็ดีใจนำสุขุสุคนนะครับ
นะ
ว่าหลังจากนั้นมากก็ได้ไปพุ่นก็นะครับฝันดี นิมิตดี เริ่มตั้งแต่ตองวดมาฝันดีดี ครับเมื่อนั้น อาจารย์ก็ไปขอหวย อยู่กับปูลุ่มเพิ่นนะครับปูลุ่มเพิ่นก็ให้มาครับพอปูลุ่มอยู่อำเภอสังคมว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง หลายครั้งหลายหนอยู่นะครับ ก็คือเมื่อนั้นไปจุดธูปนี่ธูปขึ้นมา163คันเลข6กลายเป็นเลข9อาจารย์ก็ต้องตี391ครับ
อืม
391ครับบดีกา ในนิมิตแล้วก็มี ผู้หญิงคนที่ไปขอเพิ่นไปขอลูกจาก หลวงปู่มานะฮะ เพิ่นก็ย่างว่าบอกอีกนี่ครับย่างว่าบอกว่า50ว่าซั่นนี่งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า05งวดนี้ก็ว่า50บัดมื้อคืนนี่ผู้ชายนี่เอาเงินมาให้เอาเงินมาให้1,000แต่ให้ผู้หญิงไปก่อนนี่
อืม
ผู้ไล่ให้ผู้หญิงไปก่อน ให้ผู้หญิงไปก่อนผู้หญิงคนนั้นเอาเงินพันมาให้อาจารย์อีกนี่บัดนี้
อ่า
เอาเงินพันมาให้อีก พอเอาเงินพันมาให้ก็เลยตี910นะ
อืม
ครับก็เลยตีเป็น910ก็สิฝากไว้พี่น้องไว้นะครับ คือมือนี้นะครับ
น่าเอาเลย
แล้วก็ อันนี้เป็นหวยที่นิมิต ครับหวยที่นิมิตแล้วหวยที่ ได้มาจากสังคมนะครับจากอำเภอสังคมก็คือ163 391ครับฝันเมื่อคืนนี่
910
ฝันเมื่อคืนนี่ก็คือ910เมื่อคืนเอาล้อเก้านี่ครับล้อเก้าแบ่งพันล้อเก้า แต่ผู้ชายเอามาให้ผู้หญิงผู้หญิงเอาให้มาอีกครับนั่นล่ะ ก็เลยหา090ก็เลยตีไว้แค่นี้ล่ะพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็สิได้เสี่ยงเบิง เสียผู้ไล่เสี่ยงเบิงว่าหวยตัวใด ยกพระเสี่ยงทาย ครับว่าเพิ่นสิอยู่ตัวใดเพราะว่าขอเพิ่นแล้ว แต่ว่าตัวนี้อาจารย์ไปเสี่ยงมาแล้วยกบ่ขึ้นคืองวดก่อนครับ
เก้า
ตัว11163นี่ กับปูลุ่มยกบ่ขึ้นพองวดก่อนนี่ ไปเอา905ยก กับ605ยก ยกก็บ่ขึ้น ครับบาดนี้เขามาเสียงอยู่ตรงนี้อีกแล้วก็มือแรงนะครับมือแรงบวงสรวง จากปู่8ศอกเพิ่นสิให้ตัวได้ดี ก็สิฝากถึง FC นะครับชาวโลกสุขุสุคน นะครับก็สิฝากถึงสุขุสุคน ก็คือมือแรงสิบวงสรวงตอนนี้กำลังเตรียมของ บ่ว่าบายสีผลหมากรากไม้เก้าอย่าง บ่ว่าผู้ใดร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์อาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณก็ต้องส่งให้ นะครับให้เป็นบุญเป็นกุศลเฮา นะครับ เดี๋ยวสิให้ผู้ไล่เพิ่นยกพระเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ครับสิให้ผู้ไล่เสียงท้ายยกพระเบิ่ง
อะไรก่อน
เดี๋ยว ครับพ่อพี่น้อง ครับอาจารย์เสปูไล่ยก พระเสี่ยงทาย อธิษฐาน391ครับ เอาถ้า39ถ้า391คันสิออกกะ ขอให้หนักเด้อครับพ่อพี่น้อง
391เด้อปู่
คันบ่ออกกะขอให้เบา
ให้นัก
ครับ
391นี่ก็นักภายใน3โตนี่มันสิอยู่ในหันบ่
ครับ
หันอยู่ในหันก็ให้นักหลายๆเด้อ391ปู
391เด้อเอา391 391เอา391 391เด้อครับ ผู้ไล่เพิ่นเสียงท่ายกพระ391ยกบ่ขึ้นเนาะ
เอาอีกโลปู
เอา
บ่ให้ติงเลยกันมีในตัว391
391 โอ้พ่อแม่พี่น้อง 391เอาบัดนี้ขอให้เบาดูคันที่แม่น391อีหลีให้ยกเบาแว่นรถเอา391โอ้พ่อแม่พี่น้องนะครับ
บ่ขึ้น บ่ขึ้น
เอาก็สิเสียงอีกตัวหนึ่งก็คือ6163ครับ เพราะว่าอาจารย์ได้ไปขอมาจากปูลุ่ม ครับ ขอจากปูลุ่มหนองคาย แม่น้ำโขง ฝั่งลาว
ตัวไหนก็
ครับ
63
163เอา
ก็คือแม่น163 ก็ให้
คันหนึ่งแม่น163เอาครับ163 163โอ้163เบาเนาะครับเนาะ
เบาไว้บ่
เอาคันสิบ่แม่นนี่หลีกะอย่ายกขึ้นเด้อ
คันสิบ่แม่นก็ให้หนัก
เอาคัน
แม่นบ่สึกบ่
คันสิบ่แม่นก็ขอให้หนักอย่ายกขึ้นเอาคันบ่แม่นตัวนี้ให้หนัก163ก็คือคันบ่แม่นให้หนักนะครับเด้อคันให้แม่นให้เบา ครับ
หนักแสดงว่าบ่แม่น
บ่แม่น ครับ
สองโตเอา
เอา
สองโตนี่เอา90ลูกปูเหรอ
เอา90
มันสิแม่นล่างหรือแม่นหยัง90เนี่ย
90เอาปู90เด้อปูเด้อ 90
90 เด้อสิแม่นให้หนักหลายๆเด้อ
90
ให้หนักหลายๆ90
เอ้า90เอ้า90ครับ
โอ้
90เด้อพ่อพี่น้อง 90
บ่ขึ้นบ่ขึ้นเอา
90ครับพ่อพี่น้อง 90
สิแม่นนี่ให้เบาเด้อ90ปูเอ้ย
เอาสิแบนกับไข่เบา โอ้90เด้อพ่อพี่น้องครับเอา
มัน พักแล้ว
คักแท้คักแท้คักแท้
นิมนต์อยู่นี่สักก้อนองค์ปูผู้แรงเกี่ยวขึ้นเด็กนั่งแท่น
ครับ ครับพ่อพี่น้องนะครับอันนี้ก็คือปูไล่เพิ่นได้ยกพระเสี่ยงทาย ขอโชคลาภ จากเหล่าเทพเทวดาปู่8ศอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ให้กับพ่อพี่น้องชาวโลกนะครับ ที่ยกว่าขึ้นก็คือ391ครับกับ90เด้อพ่อพี่น้อง391กับ90นะครับที่ยกบ่ขึ้นยกจังใดก็บ่ขึ้น เอาจังใดก็ฝากพ่อพี่น้องงวดวันที่16กค2566ครับฝากพ่อพี่น้องไว้สุขุสุขคนก็ขอให้โชคดีร่ำรวย เงินไหลน่องทองไหลมาได้ครับสวัสดีครับโชคดีรวยๆ